เส้นนุ่มมาก สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่อง MeYada_pagin แล้วจ้ะ มีสิพามากินขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลา นี่ เดี๋ยวมาจากเซเว่นอีกแล้วจ้า เบิ่งทีหลังมีขนมจีนน้ำยา ลูกชิ้นปลาขายอยู่ในเซเว่นแพ็คนี่55 บาท นี่เป็นแพ็คแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวไปเวฟแป๊บนึงจ้ะแล้วกลับมากินกันต่อ ขนมจีนน้ำยาลูกชิ้นปลา มาละจ้า เวฟมาละจ้า นี่หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เลย นี่ อยากลองซิมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ เซตละ55 บาทจ้า นี่ยังฮ้อนๆ อยู่เลย อยากลองชิมรสชาติเบิ่งอะจ้ะ เอามาแบบฮ้อนๆ เลย มีผักให้นำด้วยจ้ะ นี่ โอ้โห ได้ลูกชิ้นสามลูกจ้ะ ภาษาอีสานก็สิบอกว่าได้ลูกชิ้นสามหน่วย ในซองเพิ่นเขียนว่า น้ำยาใต้เข้มข้นนี่จ้ะ แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลย นี่ คนก่อนเนาะจ้ะ น้ำสีแบบคล้ายๆ น้ำสีแกงไตปลาเลยจ้ะ สีเหลืองๆ ออก มีถั่วฝักยาว มีกะหล่ำจ้ะ เพิ่นให้มาสองผัก ชิ้นสามลูก ลองชิมเลยเนาะจ้ะ บ่ฮู้ว่าหายฮ้อนหรือยัง ขนมจีนเป็นเส้นเล็กๆ จ้า อีสานเอิ้นว่าข้าวปุ้นเนาะ มันยังฮ้อนอยู่เด้จ้ะเนี่ย เส้นนุ่มมาก เส้นนุ่มจ้า เข้มข้นอะ น้ำยาเข้มข้นอะ คำแรกก็แบบฮู้เรื่องเลยจ้ะ นี่คำใหญ่ไปปะ ลูกชิ้นตาม แซ่บจ้า อยากซิมดอกจ้าว่ามันสิแซ่บบ่เลยลองซื้อมาเบิ่ง อร่อยนะเธอ อิหยังออกมาใหม่ๆแบบว่าอันนี้ก็ออกมาสักพักแล้วมั้งจ้ะแต่พอให้เห็นเขายังบ่เคยซิมนะก็อยากสิซิมเนาะจ้ะในเซเว่นน่ะ ลูกชิ้นปลาบ่คาวเลยจ้ะเนี่ย ลูกชิ้นก็อร่อยอ่ะ ซื้อมาลองชิมจ้ะบ่ผิดหวัง อร่อย อยากลองซิมก็ได้ซื้อมาซิมเบิ่งบ่ผิดหวังเลยจ้ะเซตละ55 บาท แพ็กเกจเป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับเหมาะกับคนที่แบบชอบหิวมื้อดึกแล้วไม่อยากกินหนักๆนะมีความรู้สึกแบบเก็บมาไว้ซื้อมาเก็บไว้ที่บ้านได้อะค่ะ
อันนี้เขาบอกหมดอายุไหมนะครับ
ผลิตวันที่ 28 เดือน 3 ปี 2024 หมดอายุก็วันที่ 28 เดือน 9 2024 อ๋อเริ่มผลิตมีนาเดือน 3 หมดอายุเดือน 9 4 5 6 7 8 9อ๋ออยู่ได้ 6 เดือน โอเคล่ะค่ะ แซ่บเพื่อนๆลองแบบ ซื้อมาติดบ้านสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยแบบ มักหิวมื้อดึกซอยได้เลยจ้ะบ่ถึงกับว่าหนักเกินไป ไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MeYada_pagin นั่นจ้ะเอาไว้พอคลิปหน้าว่าสิพาพี่ยังอีกเขาจะอวยพรค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีค่ะ